สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่ฐานเก๋ๆนะคะกับน้องมอต้นเราจะไปดูว่ารับน้องปีนี้จะเป็นไงบ้าง เราไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
เฮ้ยแบบนะ น้องครับเร็วๆเข้ามา น้องเข้ามาเข้ามาเร็วๆเร็ว น้องน้องน้องกลับกลับมานี่เข้าไปทางนู้น เข้าไปเลยเข้าไปเลยร้อนร้อน น้อง ลงไปอีกได้ไหม มีหลัก น้องน้องมาแล้วน้องน้องมาแล้ว
น้องมาแล้วเดี๋ยวไปดูดีกว่า
เออ อุ้ย
วันนี้มะม่วง นั่งแล้วนั่งแล้วนั่งแล้ว
หนึ่งทับอะไรครับหนึ่งทับอะไร หนึ่งทับเก้า
สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไม่ดังเลยสวัสดีค่ะ
คือไม่มี
น้องถือไว้นะ พี่พี่ชื่ออะไรคะพี่ชื่ออะไรคะ
ตอนนี้น้องๆมาแล้วครับอันนี้น้องน้องมหนึ่งมหนึ่ง
เดี๋ยวดูน้องหน่อยน้องหน่อยน้องหน่อย
เมื่อกี้น้องมปลายมาเลยไปแล้วไปแล้ว
น้องหน่อยดูน้องหน่อย
ใครเคยเล่นเกมตลอดปีบ้างลูก
โอ้ แม่น่ากลัวจังเลย
รับเฉยๆรับเฉยๆรับเฉยๆรับรับ
ตรงนี้ให้ไปแล้ว
แล้ว อายุ ถ้าเพลงหยุดนะคะแล้วลูกกลมๆอยู่ที่ใครออกมาข้างนอกอย่าให้จับได้นะลูก สามกระหล่ำปีปีกระหล่ำใช่ไหม
เอายัง เอายัง อะไรนะ
แล้วนะสามสี่
มีตารอบตัวรอบตัวรอบมีหัวลายตาลาย เที่ยว เที่ยวกันติเที่ยวกันติเที่ยวกันติเที่ยววัน ถ้าไม่มีเวลา ก็ไม่ต้องแดกไปแล้ว เฮ้ยหยิบลูกบอลมาด้วยนะมาหยิบลูกบอลมา ต้องทำไงต่อครับ
น้องต้องเต้นต่อ
มอรู้สึกไงครับรู้สึกครับ เต้นไม่ค่อยมันเลยอ่ะทำไมอ่ะไม่เหมือนในห้องอะครับ
พี่บอยไม่เป็นอ่ะ
น่าเบื่อมาก
พี่บอยเป็น ดังดังดังชา ชาทำท่า ชาทำท่า เอาพี่ชินสอนหน่อย
พี่ชินสอนท่า
เอาเร็วๆชาทำท่าเลย เอาเร็วไปเลย
แล้วเอง
น้องเด้อน้องทำท่า
ปังปังระวังปัง
ทำแล้วสบายใจดี บุก น้องเชื่อ ข้าทำท่า ข้าทำท่ากระตูดเลย อ้าวข้าทำท่า